พณท่านนางแมรี่เจเมไซมอน ผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดากรุงออตตาวา ในโอกาสวันชาติของแคนาดา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดา มีความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยตระหนักยิ่งในคุณค่าของมิตรภาพอันใกล้ชิดกับแคนาดา ซึ่งดำเนินมาอย่างมั่นคง แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้น การเยี่ยมเยือนระดับสูงระหว่างประเทศของเราทั้งสอง โดยเฉพาะการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีแคนาดา เพื่อร่วมการประชุมสุดยอดเอเปกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล้วนก่อให้เกิดการพัฒนาความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ อันจะยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันและการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างไม่ลดละ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การลงทุน การศึกษา และเทคโนโลยี ทั้งในระดับทวิภาคี และในกรอบการหารือแคนาดาอาเซียน ให้เจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาบรรณรัฐภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ ท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ หนึ่งร้อย ปีท่านผู้หญิงทัศนีบุญยคุปต์ สกุลเดิมอิสระเสนาณอยุธยา เป็นธิดาของพระยาพระรถราชา กับท่านผู้หญิงขจรพระรถราชา เกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะอักษรศาสตร์ และประกาศนียบัตรประโยคครูมัธยม จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาได้รับทุนสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งสหรัฐอเมริกา ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก คณะศึกษาศาสตร์ด้านการศึกษาประถมวัย มหาวิทยาลัยวิสคอนซิน สหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยได้รับราชการเป็นอาจารย์โท ตำแหน่งหัวหน้าแผนกวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จากนั้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่และผู้จัดการโรงเรียนจิตรลดาคนแรก โดยถวายการสอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้กราบถวายบังคมลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากอายุครบ หกสิบ ปี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาโรงเรียนจิตรลดา และเป็นอาจารย์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอนวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านผู้หญิงทัศนีได้อุทิศตนและทุ่มเทให้กับการศึกษาและพัฒนาเยาวชนมาโดยตลอด ในฐานะผู้บริหารและกรรมการองค์กรด้านการศึกษา อาทิเลขาธิการมูลนิธิการศึกษาไทยสหรัฐฟูไบรท์แห่งประเทศไทย กรรมการมูลนิธิสยามบรมราชกุมารี เพื่อโรงเรียนจิตรลดา ด้านครอบครัว สมรสกับนายสมพรบุญยคุปต์มีบุตรหนึ่งคน
เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ณ ทิพย์พิมาน อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ห้องศัลยกรรม เพื่อผ่าตัดทำหมัน ผ่าตัดก้อนเนื้อที่เต้านม ก้อนเนื้อที่ง่ามนิ้วเท้า รักษาอาการบาดเจ็บขาหน้าซ้ายขาดจากอุบัติเหตุ ให้สุนัขของประชาชนรวม หก ตัวด้วยทรงตระหนักถึงปัญหาการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า และทรงให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงที่อยู่ใกล้ชิดกับคน ตลอดจนสัตว์ป่วยอนาถา ให้ได้รับการดูแลรักษาอย่างทั่วถึง อันจะส่งผลถึงสุขอนามัยที่ดีของประชาชน วิสัญญีสัตวแพทย์เป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมากในกระบวนการผ่าตัด เพื่อทำให้สัตว์ป่วยสลบไม่รู้สึกตัว แต่ยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติ ช่วยให้สัตว์ไม่เกิดความเจ็บปวด ระหว่างการผ่าตัดที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบต่างๆ ทั้งทางร่างกายรวมถึงสภาวะจิตใจ ตลอดจนสามารถอยู่นิ่งเพียงพอให้การผ่าตัดมีความปลอดภัยและสำเร็จได้อย่างราบรื่น ผู้สนใจร่วมสมทบทุนโครงการปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์รับเสื้อลายภาพวาดฝีพระหัตถ์คุณไหมทองเป็นที่ระลึกในราคาพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปได้ทางธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี สี่ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่งโดยเงินบริจาคนำไปลดหย่อนภาษีได้สองเท่า รายละเอียดเพิ่มเติมที่แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ปันน้ำใจสู้ภัยพิษสุนัขบ้า โดยมูลนิธิจุฬาภรณ์
เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ในการนี้ประธานองคมนตรีวางพวงมาลัย และจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและวางพวงมาลัยถวายราชสักการะพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา จากนั้นไปยังพระพลาพิธี มอบเหรียญลูกเสือสรรเสริญชั้นที่สองและชั้นที่สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก่บุคลากรทางการลูกเสือ ที่ประกอบความดีความชอบ ช่วยชีวิตผู้ตกอยู่ในอันตราย สาม คน พร้อมมอบโอวาท และเป็นประธานในพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามของลูกเสือ ในงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นองค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตร และตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน แก่คณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานลูกเสือจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ร่วมขับเคลื่อนการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ และการฝึกอบรมลูกเสือโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือ ผ่านการอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ คน ลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย คน มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการ สามพันแปดสิบ แห่ง โดยปีนี้ได้จัดส่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี เข้าร่วมงานชุมนุมลูกเสือโลกครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ สาธารณรัฐเกาหลี เพื่อพัฒนาเยาวชนลูกเสือไทยสู่สากล ที่ผ่านมาสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ได้ปลูกฝังฝึกฝนอบรมและพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีคุณภาพยึดมั่นในอุดมการณ์ของลูกเสือ ให้มีความรักความศรัทธา ในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รู้จักบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคม อันเป็นคุณสมบัติพื้นฐานที่สำคัญในการส่งเสริมให้เยาวชนไทย เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไปในอนาคต
ที่สิริบุรพาธรรมสถาน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นายจิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นประธานในพิธีปฐมนิเทศ โครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ สาม ของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐม มีพระวิปัสสนาจารย์เข้ารับการอบรม เจ็ดสิบเอ็ด รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และส่งเสริมให้พระภิกษุได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติกรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตรได้อย่างถูกต้อง ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้น เพื่อส่งเสริมศาสนทายาทได้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนาขั้นสูง จากสถาบันพุทธศาสนาในประเทศ อันจะช่วยสร้างสังคมให้ร่มเย็นด้วยหลักพุทธธรรม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงความสำคัญในการสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่อย่างยั่งยืน ทรงมีพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดโครงการ เพื่อสนับสนุนให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง แตกฉาน และนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก